บังกล้องแล้วโชค iPhone SE 2020 ครับ ฮึบอ่ะงานด่วนงานรีบมาแล้วครับผมกับพัสดุที่บินตรงมาจากสิงคโปร์นะครับผมข้างในนี้อยากรู้เหมือนกันนะที่ว่ามีอะไรบ้าง ข้างในนี้มีอะไรอยู่เอ่ยฟ้าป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 ้า บังกล้องแล้วโชค iPhone SE 2020 ครับเดี๋ยวมาแกะกล่องไปพร้อมกับนำโชคเลยละกัน เนี่ยนะครับซ้ำไม่ใช่ Apple iPhone นะครับ iPhone 2020 เดี๋ยวมา unbox กันดูว่าตัวเครื่องกล่องมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าทำไมเขาพูดหากันมากเลยว่า iPhone ใหม่มาแล้ว iPhone SE นะครับนะนี่เลยนะครับเดี๋ยว unbox ให้ดูก่อนสำหรับนี้ก็เป็น iPhone SE 2020 นะครับรุ่นความจุ 64 GB นะครับผมแล้วก็เป็นสี Product Red ก็คือเรียกว่าสั่งสีนี้มาเป็นสีพิเศษแล้วก็ได้บริจาคให้กับ โควิดด้วยนะครับช่วงนี้ Apple เขาบริจาคเพิ่มเติมจากที่เดิมมีแค่ HIV เท่านั้น นี่ก็เป็นตัวเครื่องของ iPhone SE นะครับ นี่เห็นไหมว่าดีไซน์จะคล้ายกับตอน iPhone 8 ครับขนาดตัวเครื่องหน้าจอเดี๋ยวพักไปก่อนนะบนกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวนี้เริ่มจากด้านล่างก่อนเลยตัวเป็นหม้อแปลงซึ่งหน้าตาแบบนี้อย่างที่บอกว่ามาจากสิงคโปร์ครับเพราะฉะนั้นของไทยเนี่ยก็จะมาเป็นหม้อแปลงไทยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นของสิงคโปร์ก็หน้าตาแบบนี้แหละ อยากจะดูกันก็คือเรื่องของตัวชาร์จความแรงในการจ่ายไฟเพราะว่า Apple เองก็บอกแล้วแหละว่าตัวที่แถมมาจะจ่ายไฟปกตินะครับไม่รองรับการชาร์จเร็ว อันนี้ก็มีข้อมูลบอกว่าเป็น 5V1A นะครับที่แถมมา ก็คือจ่ายกำลังไฟแค่ 5 วัตต์เท่านั้นสำหรับตัวหม้อแปลงที่แถมมานะครับอยากใช้เร็วก็ต้องซื้อหม้อแปลงใหม่มานะครับ แล้วก็ตัวหูฟังอันนี้จะเป็นแบบ AirPods นะครับแล้วก็เป็น Lightning นะเพราะว่าตัวนี้ไม่มีหูฟัง 3.5 ให้นะครับ 2 อย่าง อย่างที่ 3 ก็คือสายก็ยังเป็น Lightning อยู่ครับแต่ผมก็ถามว่าเมื่อไหร่จะเป็น USB-C ทีนึงตัวนี้ก็ยังไม่เป็นครับยังเป็น Lightning Cable อยู่นะก็เป็นอุปกรณ์ 3 อย่างที่เขาแถมมาในกล่องนะครับที่เหลือก็จะมี ตัวนี้ กับพวกเอกสารต่างๆครับแล้วก็สติกเกอร์ครับนี่ Product Red นะแต่นี้ยังไม่ได้บอกถึงเรื่องการช่วยเหลือเรื่องของโคโรนาไวรัสนะครับ นะแล้วก็มีพวก Welcome to iPhone เป็นหลายๆภาษานะครับแล้วก็มีตัวเข็มจิ้มซิมนะครับไปจิ้มถัดซิมสินะแล้วก็มีสติกเกอร์ Apple นะครับเผื่อเราต้องการจะไปขยายความเป็นสาวกไปแปะไว้ที่โน้ตบุ๊กหรือว่าอะไรต่างๆก็ได้นะครับหลังคารถไม่ได้กระจกหลังรถนี่ก็เป็นของทั้งหมดในกล่อง iPhone SE นะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ผมเองก็ทำการ unbox login ไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนหนึ่งก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องใหม่แกะกล่องเลยนะครับจะมีพลาสติกนะครับชิ้นนี้แหละแปะ ด้านหลังทั้งแผ่น อ้อมมาที่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวลองลอกออกแล้วกันนะ จะได้เห็นชัดๆนะครับ สำหรับสีของตัว iPhone SE 2020 ที่เป็น Product Red นะครับ นี่นะครับ หน้าจอเป็นสีดำต้องบอกว่าในล็อตนี้ทุกตัวหน้าจอสีดำทั้งหมดนะครับ จะเป็นเครื่องสีขาว สีดำหรือว่าสีแดงก็จะเป็นหน้าจอสีดำแบบนี้หมดเลยนะครับ อันนี้ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิด Silent Mode นะครับ เป็นสวิตช์สลับขึ้นลงถูกไหมคนใช้ iPhone รู้จักกันดีอยู่แล้วครับมีปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงนะฮะ แล้วก็มีแถบเสาสัญญาณอยู่นิดหน่อยนะครับ ด้านล่างตัวนี้จะเหลือแค่ Lightning เท่านั้นนะครับ พอร์ตเดียว ส่วนรูตรงนี้คือฝั่งหนึ่งเป็นไมโครโฟน ฝั่งหนึ่งเป็นลำโพง แล้วอีกฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นช่องสลับถาดซิมนะครับจิ้มมาก็จะเป็นสล็อตแค่1ซิมเท่านั้น แต่ว่ารุ่นนี้จริงๆรองรับ2ซิม แต่ว่าใช้งานเป็นลักษณะของ eSIM ตัวหนึ่งแล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Physical SIM ใส่ไปในสล็อตซิมตัวนี้นี่ปุ่ม power เปิดหน้าจอนะครับส่วนหลังตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นโลโก้ Apple นะครับที่ขยับมาอยู่ตรงกลางเครื่องแหละก่อนที่พวก iPhone 8 หรือ 7 อาจจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับแต่นี่มันขยับมาตรงกลางเครื่องแทนมี Product Red กล้องหลังตัวเดียวนะครับ 12 ล้านพิกเซล ตัว LED flash ที่เป็น True Tone นะครับเดี๋ยวมาลองเปิดหน้าจอกันดีกว่าปุ๊บนะ อ้าวอ้าวอ๋อลืมว่าปิดเครื่องอยู่ นี่นะครับ เปิดเครื่องมาแล้วผม sign in ไปแล้วนะครับปกติมันจะขึ้นว่าสวัสดี Hello แล้วให้เราล็อกอินเข้าไปนะครับ แต่วันนี้ผม sign in เรียบร้อยแล้วครับ จะได้ดูกันว่าหน้าจอ UI ต่างๆ นี่เป็นยังไงบ้าง ซึ่ง iPhone ก็คือ iPhone iOS คือ iOS ครับ หน้าตาเหมือนเดิมนี่แหละ สำหรับ iPhone SE 2020 นะครับ ตัวเครื่องก็จะเล็กหน่อยนึงคือประมาณนี้แหละฝ่ามือเดียวนะครับผมแล้วก็เรื่องของหน้าจอเนี่ยก็มีขนาดอยู่ที่ 4.7 นิ้ว ความละเอียดก็เป็น Retina HD นะครับ 1334 x 750 พิกเซล แล้วก็ยังมีปุ่ม Home หรือ Touch ID ด้านล่างที่หลายคนคิดถึงกันครับ ตัวนี้ก็สามารถจะใช้ตัว Touch ID ในการสแกนนิ้วปลดล็อกเครื่องได้ ก็ถือว่าเหมาะกับช่วงเวลาที่ต้องใส่หน้ากากเรียกว่าไม่ต้องลำบากสแกนหน้าครับ ก็ใช้ Touch ID นี่แหละกดปลดล็อกกันไปเลย ส่วนตัวกล้องหน้าตรงนี้นะครับความละเอียด 7 ล้านพิกเซล เรียกว่าดีไซน์ขนาดตัวเครื่องถ้าเกิดใช้ iPhone 8 อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะเหมาะพอดีกับไซส์เดิมนั่นแหละ อย่างที่เราเคยมีการพูดไปนะครับว่าฮาร์ดแวร์ต่างๆของตัว iPhone SE 2020 เนี่ยอาจจะถอดแบบมาจาก iPhone 8 เดิมทั้งหมดเลยก็เป็นได้นะว่าก็มี tech blogger เจ้าหนึ่งที่ลองแกะเครื่องมาแล้วก็ลองสลับ ชิปกับสลับตัวแบตเตอรี่ดูก็สามารถจะเปิดเครื่องบูตได้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแรม3 GB แบตเตอรี่มีความจุ 1,821 มิลลิแอมป์นะครับ เท่ากับ iPhone 8 เลย ซึ่งอันนี้จะรองรับการชาร์จเร็วผ่าน Lightning นะครับ สูงสุดที่ 18 วัตต์ ถ้าเกิดถามว่าแล้วความใหม่ของมันคืออะไรกันแน่ ก็คือเรื่องของตัวชิปเซ็ตนะครับ A13 Bionic ที่นำมาใช้กับ iPhone SE ตัวนี้เอง มันคือตัวเดียวกับที่ใช้ใน iPhone 11 Pro เลยใช่ไหมทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเร็วแรงขึ้น ประสิทธิภาพในการประมวลผลต่างๆ กราฟิก แล้วก็ภาพถ่ายเนี่ยก็ดีขึ้นด้วยนะครับ อย่างเช่นในโหมดกล้องตอนนี้ก็จะมีฟีเจอร์ใหม่อย่าง Quick Take ที่เราจะสามารถนะครับเลือกถ่ายภาพแบบนี้แพะ หรือกดค้างเพื่อถ่ายวิดีโอได้เลย ก็เป็น Quick Take ก็เข้าโหมดวิดีโอทันทีนะครับ แบบนี้นะครับ คือจะบอกว่าฟีเจอร์ใหม่ๆของตัว iPhone SE เนี่ยได้มาเพราะชิป Apple A13 ก็ไม่ผิดนะครับ ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงการถ่ายภาพแบบ HDR Deep Fusion ครับ แล้วก็โหมดวิดีโอตอนนี้ก็รองรับการถ่ายที่ 4K 60 เฟรมด้วยนะสำหรับตัว iPhone SE นะครับนี่ โหมดต่างๆก็จะมีโหมด Time Lapse ครับโหมด Slow Motion โหมดวิดีโอ โหมดถ่ายภาพปกตินะครับ โหมดถ่ายภาพบุคคลนะเดี๋ยวลองสลับเป็นกล้องหน้าดูว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ นี่ก็จะมีเลือกปรับแสงธรรมชาติ แสงไฟสตูดิโอนี่ขาวขึ้นมาเลย แสงธรรมชาติคือแสงห้องผมประมาณนี้นะครับ ไฟจะส้มๆหน่อยนึง เพราะว่า surrounding มันเป็นไม้นะ อาจจะมีสะท้อนแสงส้มเข้ามาครับ แต่ก็เลือกปรับเป็นไฟสตูดิโอได้ก็ขาวขึ้นมาอีกหนึ่ง step นะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นแสงไฟ contour นะครับ เน้นเรียกว่าเน้นมิติของใบหน้านะฮะ แบบนี้ ก็จะมีภาพที่ถ่ายมา เช่น อันนี้จะเป็นกึ่ง live photo นะครับที่ผมถ่ายมาตะกี้นี้นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวโหมดกล้อง อย่างที่บอกครับว่าพอได้ A13 เข้ามาเนี่ยทำให้โหมดกล้องมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีฟีเจอร์เพิ่มเติมขึ้นมาด้วย ในส่วนการใช้งานการเชื่อมต่อนะครับ iPhone SE ตัวนี้ยังรับแค่ 4G เท่านั้นนะครับ ยังไม่รองรับ 5G เนาะ ส่วน Wi-Fi นี่เชื่อมต่อได้ทั้ง 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือตัว Wi-Fi 6 นะครับตัวชิป A13 นี่รองรับด้วยทำให้ iPhone SE ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi 6 ได้ด้วยนะครับ ตัวเครื่องครับรอบๆ ถ้าเกิดเทียบสเปคว่าง iPhone SE ตัวใหม่กับตัวแรกเลยเนี่ยก็ต้องว่าในรุ่นแรกนะครับขนาดจอเล็กกว่าแค่ 4 นิ้ว ตัวนี้เป็น 4.7 นะครับ แล้วก็หูฟัง 3.5 ตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับ แต่ตัวนี้จะรองรับตัวการชาร์จไร้สายหรือว่า wireless charging เพิ่มเข้ามานะครับ เพราะว่าด้านหลังตัวนี้เป็นกระจกนะครับ ก็สามารถจะวางแท่นชาร์จไร้สายได้ นะครับ ส่วนเรื่องความทนทานครับ iPhone SE ตัวใหม่เนี่ยก็ยังรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP67 ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการ unbox ครับแกะกล่อง iPhone SE ให้ดูกันคร่าวๆก่อนว่าขนาดตัวเครื่องเป็นยังไงอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรมาให้บ้างนะครับ แล้วก็กำหนดวันขายในไทย ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนี้แหละ น่าจะเข้ามาในไทยกันครับผมซึ่งนี้ต้องบอกว่าเรามาแกะกล่องให้ดูด่วนๆก่อนครับผมแต่ว่าการทดสอบหลังจากนี้เนี่ยใครอยากจะดูแบบไหน อยากให้ทดสอบเรื่องอะไร ชนกับ Android รุ่นไหนบ้าง คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผม ไว้เดี๋ยวเรามาจัดให้แน่นอน วันนี้เดี๋ยวขอไปลองเล่นเพิ่มเติมก่อนกับ iPhone SE 2020 นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับผม ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในเทปถัดไป วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ